องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเปิดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี จังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาที่โรงเรียนรุจิรพัฒน์ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี
เรานะครับก็เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ
นายวิวัฒน์นิติกาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้ว
พร้อมด้วยนางบุญยิ่ง นิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสอง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเปิดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชน เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดราชบุรี จังหวัดเคลื่อนที่ เป็นการนำส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ มาออกหน่วยให้บริการประชาชนถึงพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการ และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งให้กับราษฎร เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลในการให้บริการเชิงรุกทุกภาคส่วน ที่ต้องยึดประชาชนเป็นเป้าหมายหลักในการปฏิบัติราชการ โดยโครงการมีวัตถุประสงค์หลัก คือการนำส่วนราชการมารับทราบปัญหาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ไข ตลอดจนเป็นการนำเอาภารกิจในที่ตั้งออกมาให้บริการ รวมทั้งการช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้ออกบูธแสดงผลงานที่ได้ช่วยเหลือประชาชน อาทิการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำบ้านซอนต้าตำบลรางบัว โครงการสร้างเครือข่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระหว่างกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี การให้ความรู้เรื่องการจัดเก็บรายได้ของกองคลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี การนำแพทย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี มาให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน รวมทั้งการแสดงถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตรรางวัลที่สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักนายกรัฐมนตรี